ฮัลโหล สวัสดีค่ะ อันนี้เป็นคลิปรีวิวที่พักอัตตาเลคไซด์รีสอร์ทสวีทค่ะ วันนี้เราได้พักกันที่ห้อง ห้าสองศูนย์หนึ่ง นะคะ เป็นอาคาร ห้า ชั้น สอง แล้วก็ห้อง หนึ่ง ห้องริมสุดเลย เมื่อกี้เราเช็คอินมาเรียบร้อยแล้วนะคะ นี่ห้องพักเรา เช็คอินเรียบร้อยแล้ว ห้าสองศูนย์หนึ่ง ค่ะ เข้าห้องกันเลย เมื่อคืนที่เราพักที่คีรีมายาค่ะ อันนั้นขนาดห้อง สี่สิบสอง ตารางเมตร แต่ว่าห้องเนี้ยเป็นห้อง one bedroom ขนาดจาก หกสิบห้า ตารางเมตร ใหญ่มากเลย เข้ามาด้านแรกเลยนะคะ ก็จะเจอครัว ครัวตรงนี้มีตู้เย็น โอ้ เป็นตู้เย็นอันใหญ่เลยอะ เขาบอกว่ามินิบาร์ทานได้ฟรีทุกอย่างที่อยู่ในนี้ไม่มีชาร์จนะคะ จะมีน้ำผลไม้สองกล่อง เป๊ปซี่สองกระป๋องเหมือนเดิม โอ้ อันนี้ให้น้ำขวดใหญ่นะ แล้วก็มีพวกกาแฟ ขนม เล สี่ห่อ มีน้ำขวดเล็กให้อีกสองขวด กาต้มน้ำ ไมโครเวฟ ถ้วยชามรามไหต่างๆ นี่ไม่น่าจะมีอะไร โอเคค่ะ อันนี้เป็นโต๊ะทานข้าวนะคะ แล้วก็ห้องนั่งเล่นอยู่มุมนี้ โทรทัศน์ แล้วก็ด้านในจะเป็นห้องนอนค่ะ ด้านนี้เลย ตรงเนี้ยเหมือนคล้ายๆลักษณะคอนโดเลยอะ อือฮึ ก็ด้านนี้ค่ะ เข้ามาเลย ห้องนอนเป็นเตียง king size นะคะ ในห้องจะมีโทรทัศน์ให้อีกจุดหนึ่ง ด้านนอกนู้น ดูด้านนอกก่อนไหม ด้านนอกก่อนก็ได้มาค่ะ ด้านนอกก็จะมีโซฟาเบดให้อีก แล้วก็มีโต๊ะนั่งเล่นอีกตัวหนึ่ง จะเห็นเป็นวิวทะเลสาบ โห ตรงเนี้ยแบบส่วนตัวเลยอ่ะ ไม่มีใครเห็นน่ะ บางทีที่ระเบียงบ้างก็ได้นะ คืนนี้เสร็จแน่พี่ขาเสร็จหนูแน่เลยหนูจะบอก ด้านนี้ค่ะ ตรงเนี้ย โดน เป็นที่ของเราเลยนะ ด้านนี้ค่ะ ห้องน้ำคือแบบใหญ่มาก อ่างอาบน้ำเล่นน้ำเหมือนเดิม เดี๋ยวก็คงได้นอนแช่กันอีก ก็อ่างล้างหน้าค่ะ แล้วก็มีพวกชุดกิฟต์เซตอะไรเหมือนเดิม ชักโครกอยู่ด้านนี้นะคะ แล้วก็ตรงนี้เป็นตู้อาบน้ำ มีไดร์เป่าผมให้ เฮ้ยนี่อะไรอะไม้ขัดหลังเหรอ มีไม้ขัดหลังให้ด้วยอะไม้ขัดหลัง มีตาชั่งน้ำหนักให้ด้วย แล้วก็อ๋อตู้เซฟอยู่ในห้องน้ำแปลกดี ก็มีชุดคลุมอาบน้ำอะไรอยู่ตรงไหนนะตรงนี้เป็นกระจกให้ส่องนะคะ หมดแล้ว หมดแล้วค่ะ ขอจบการรีวิวแต่เพียงเท่านี้ บ๊ายบาย